ลงคลิป YouTube แล้วไม่ชัดเท่าต้นฉบับ เราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไร ไปดูได้เลยครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้ออยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด
คำถามนี้มาจากช่อง MPB Play นั่นเองครับผม ปกติแล้วครับ YouTube เนี่ยจะมีความคมชัดเท่ากับต้นฉบับครับผมนะเรียกได้ว่าเราชัดแบบไหนมันจะชัดแบบนั้นเลย แต่ที่มันไม่ชัดเกิดจาก 2 สาเหตุครับ สาเหตุแรกก็คือ 1. เราเพิ่งทำการอัปโหลดขึ้น YouTube เราต้องใจเย็นๆนะครับ รอระบบเนี่ยมาทำการประมวลผลจัดการของมันก่อน แล้วมันจะค่อยชัดเท่าต้นฉบับครับ สาเหตุที่ 2 ก็คือ YouTube ครับจะปรับความคมชัดของวิดีโอเราให้สอดคล้องกับความเร็วอินเทอร์เน็ตของเรา หมายความว่าถ้าเน็ตเราเนี่ยช้าเป็นเต่า YouTube ก็จะปรับให้ความคมชัดมันลดลง เพื่อที่ว่าคนดูคลิปเนี่ยจะดูได้แบบไหลลื่นไม่ติดขัด แต่ถ้าเน็ตของเราเนี่ยครับเร็วเป็นจรวดเลย YouTube ก็จะปรับความเร็วให้สอดคล้องกับความเร็วเน็ตของเราก็คือความคมชัดที่สูงที่สุดนั่นเองครับผมนี่คือสาเหตุที่2นะครับ ปรับตามความเร็วเน็ตนะครับ เมื่อเรารู้สาเหตุแล้วนะครับ แล้วเราไปดูวิธีการแก้ไขกันได้เลยครับนะซึ่งวิธีการกดดูคลิปใน YouTube เราสามารถตั้งค่าได้นะ ว่าจะให้มันมีความคมชัดที่ระดับไหนอ้าวไปดูวิธีการตั้งค่าเลยครับ ให้เราไปที่มุมบนขวาของคลิป YouTube ได้เลยครับ จิ้มเลย เสร็จแล้วนะครับให้เราเลือกคำว่าคุณภาพตรงนี้นะครับผมเพื่อปรับความคมชัด ต่อมาครับให้เราเลือกความคมชัดสูงสุดเลยในที่นี้ก็คือ 1080p ครับ วันนี้พี่น้องเห็นตาของผมเนี่ยเป็นหมีแพนด้านะครับ อย่าตกกระจายไปนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ ผมไปว่ายน้ำมาเมื่อกี้จัดไป 30 รอบ 50 นาทีครับ แว่นว่ายตาเนี่ยแว่นว่ายน้ำมันติดอยู่ที่ตาแบบนี้เนี่ยแหละครับนะมันก็เลยเป็นรอยแว่นยังไม่หายเลยนะครับผมนะพี่น้องครับการทำ YouTube กับการว่ายน้ำเนี่ยมันก็ไม่แตกต่างกันนะ เพราะว่าตอนที่เราเริ่มต้นว่ายน้ำตอนแรกเป็นไงครับ เราก็จะมีโอกาสที่จะ จมน้ำที่นี้ก็คือสำลักน้ำบ้างกินน้ำเข้าไปบ้าง เป็นเรื่องธรรมดาครับทำ YouTube ตอนแรกเราก็ทำผิดบ้างทำพลาดบ้างไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราฝึกว่ายน้ำบ่อยๆอย่างที่ผมนะครับตอนนี้นะฝึกบ่อยๆจากเมื่อก่อนเราว่ายได้แค่อาจจะไปกลับรอบเดียวจบเดี๋ยวจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับอาจจะเป็น5รอบ10รอบจนกระทั่งตอนนี้30รอบแล้วนะครับผมนะเราฝึกบ่อยๆเราก็จะเก่งเช่นเดียวกันและอย่าลืมนะครับเราก็จะสำเร็จไปด้วยกันนะครับพี่น้องนะมีอะไรก็มาพูดคุยกันปรึกษากันได้ครับ ขอบคุณมากครับ